อ้างเป็นญาติกองทัพพีคโผล่ตอบชัดๆจริงไหม ซุ่มกิ๊กเบลล่าควงกันไปอยุธยา ยังเป็นประเด็นร้อนๆที่หลายคนให้ความสนใจกับกรณีเพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดได้โพสต์ถึงคู่จิ้นสุดฮอตที่ในตอนนี้อาอาจจะกลายเป็นคู่จริงแล้วก็ได้หลังมีคนตาดีไปเห็นทั้งคู่ควงกันไปอยุธยา โดยเจ๊มอยให้รายละเอียดคำใบ้แน่นๆว่าตอนเล่นละครด้วยกันก็ไม่ได้อินมากแต่กูชอบพระเอกมากล่าสุดอีกแนวเห็นทั้งคู่ไปอยุธยาด้วยกัน มุ้งมิ้งเชียวแต่กูคิดว่าน่าจะไปเรื่องงานแหละแต่วันนี้นางเอกโสดแล้ว และถ้านางเอกจะกิ๊กกับพระเอกคนนี้กูคิดแล้วคิดอีกว่าจะยินดีดีไหมนะเฮ้อจริงๆเรื่องนี้ทั้งกองเขารู้กันมานานแล้วนะว่าคู่นี้ไม่ใช่แค่พี่น้องแต่ชอบกันจริงจัง ถึงขั้นไปมาหาสู่กันที่บ้านแค่ถ้าเขาจะคบกันจริงกูจะทำใจ ถ้าแกชอบฉลาดแกข้ามเราไปเลยแต่ถ้าแกชอบคนสวยแกก็ข้ามเราไปเลย ซึ่งหลังจากคำใบ้นี้เหล่าชาวเน็ตก็ออกมาคอมเมนต์ทายกันไปมากมาย โดยสองคู่ที่ถูกชี้เป้ามากที่สุดคือคู่ของเกรทวรินทร์และเก้าสุภัสรารวมไปถึงเบลล่าราณีและ กองทัพพีคสำหรับคู่หลังนี้ล่าสุดรายการครอบครัวบันเทิงออนไลน์เปิดเผยคอมเมนต์ของชาวเน็ตรายหนึ่งที่ไอ้ อ้างตัวว่าเป็นญาติของหนุ่มกองทัพพีคได้ออกมาชี้แจงข่าวนี้แทนว่าหลังจากตนได้ถามไถ่ข่าวนี้กับทางปราบ ยุทธพิชัยคุณพ่อของหนุ่มพีคแล้วยืนยันว่าทั้งคู่เป็นแค่พี่น้องร่วมงานกันเท่านั้นไม่ได้กุ๊กกิ๊กกันแต่อย่างใด